ดีครับทุกคน เดี๋ยวผมมาสกรูให้ดูอีกสักรอบนะครับ ใครที่ยังสกรูไม่เป็นครับทุกคน นี่ลูกแบบนี้นะ เราต้องจดเนี่ยครับ จดใต้ลูกนะทุกคน มาดูมาดู จดใต้ลูกเลย เนี่ย จดใต้ลูก ใต้ลูกเลยนะทำสะพานมือแบบต่ำๆเข้าไว้ครับ ถ้าทำสูงปุ๊บลูกจะกระโดดนะครับ ทุกคน นี่นะ ต้องแทงให้มี follow through นะครับ แบบแทงออกไปเงี้ย มันก็จะสกรูมานี่เลยนะทุกคน เอาเดี๋ยวลองดูครับ ลูกนี้ ใต้ลูกเลย ดูครับนี่สกรูมาแบบนี้เลยครับสวยๆไหนอีกสักลูกไหมครับ นี่นี่อีกสักลูก เอาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวเขาว่าเราแทงไม่แม่น นี่นะเอาดูใหม่ดูใหม่ ถ้าใครอยากอันนั้นก็ลองหลุมกลางก็ได้นะครับ ดูครับโอ้อันนี้ก็เบาๆ เดี๋ยวดูลูกนี้ลูกนี้ นี่นี่นี่หลุมกลาง ถ้าซ้อมก็ซ้อมหลุมกลางกัน น่าจะลงหลุมนี้เลยวะ ฮะ ดูนะ ดูครับ โอ้โห ไม่ลงหลุม ไป โอเค เจอกันครับผม